ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะเห็นไหมคะดำนานะคะตอนนี้นะคะ ค่ะถอนต้นกล้าเสร็จแล้วนะคะแม่บุญถิ่นก็จะมาดำนานะคะตอนนี้นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะดำนาเขาก็เว้นระยะห่างแบบนี้นะคะสวยงามมากเลยนะคะ ได้แล้วนะคะได้สองค่ะ ใหญ่แล้วนะคะได้สองไร่ใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ย่าหนิงก็ ดีใจแล้วนะคะที่ได้สองไร่แล้วนะคะค่ะตอนนี้ก็ค่ะกำลังจะลงไร่ที่สามนะคะนี่ค่ะ ย่าหนิงก็ดีใจแล้วเพราะว่าได้เยอะแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะสวยงามนะคะ ค่ะพี่น้องเรานะคะมาช่วยนะคะก็ มีสิบห้าคนนะคะวันนี้ค่ะดำนานะคะค่ะพรุ่งนี้ก็จะไปด้วยกันอีกนะคะไปบ้านลุงพลนะคะวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะไปดำนาที่ ไกลบ้านนะคะเพราะว่าไม่เคยไปเลยนะคะบ้านอะไรวังเยี่ยมนะคะได้ยินย่าหนิงบอกว่าวังเยี่ยมนะคะค่ะตอนนี้นะคะ ดำไร่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะของย่าหนิงไร่ใหญ่ไม่ทำนะคะรอ รอฝนก่อนนะคะค่ะตอนนี้ก็ได้แค่นี้ก็ค่ะคงจะดีนะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะนี่นะคะ รถไถนาเดินตาม ค่ะก็ทำแบบนี้นะคะแต่ก่อนก็ยังมีควายนะคะมีควายแต่ตอนนี้ค่ะ ได้รถไถเดินตามแล้วก็ค่ะ เราก็เลิกใช้ควายแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ ค่ะดูดูนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะดำนานี่โอ้ยเหนื่อยมากเลยนะคะแต่ก็ต้องทำนะคะเพราะว่า ถ้าดำถ้าเราทำนาหวานนะคะมันหญ้ารกนะคะที่บ้านเราน้ำก็ ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะก็เลยไม่ได้เก็บเกี่ยวนะคะหญ้ามันก็เลยขึ้นเต็มเลยนะคะหญ้ารกนะคะแต่ทำนาดำนี่ก็พอได้กินนะคะตอนนี้ค่ะ เราก็ต้องดำเอานะคะค่ะ มีพี่น้องมาช่วยนะคะก็ค่ะ วันนี้ก็คงจะแล้วเสร็จนะคะวันนี้ค่ะ ถ้าแล้วเสร็จวันนี้พรุ่งนี้เราก็จะไปนะคะไปบ้านลุงพลนะคะไปดำนาช่วยลุงพลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ ดูดำนาไปเรื่อยๆก่อนนะคะเขาก็เว้นระยะห่างแบบนี้นะคะดำนานะคะอ๋อ พี่น้องเรานะคะค่ะมาช่วยเราก็หลายคนนะคะ วันนี้ย่าหนิงโชคดีนะคะได้ตั้งสิบห้าคนนะคะได้คนงานนะคะ แต่ของแม่บุญถิ่นยังไม่ดำนะคะเพราะว่ารอฝนสักก่อนนะคะตอนนี้ต้นกล้าของแม่ถิ่นนะคะยัง ไม่ถึงเดือนเลยนะคะเพราะว่า นาไม่มีน้ำนะคะไม่มีฝนก็เลยยังไม่ได้ดำนะคะก็ต้องรอฝนตกนะคะฟ้าร้องแล้วนะคะตอนนี้ ก็คงไม่นานฝนก็คงจะตกนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ดำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดูคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่บุญถิ่นก็จะลงไปดำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ ค่ะ ขอถ่ายคลิปก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ฟ้าก็ร้องแดดก็ร้อนนะคะ แต่คงไม่ได้ไม่ตกนะคะ วันนี้คงไม่ตกฝนก็คงไม่ตกแต่ ฟ้าก็ร้องอยู่ไกลมากเลยนะคะ คงจะตก คงจะไม่ตกนะคะ วันนี้ค่ะ เราก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำแบบนี้นะคะ น้ำเราก็ต้องได้สูบขึ้นมานะคะ ค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ก็ต้องสูบน้ำขึ้นมานะคะ ดินที่นี่นะคะ นาย่าหนิงนะคะ ดินเหนียวมากเลยนะคะ ถ้าไม่เอาน้ำขึ้นมาก็คงจะ ดำไม่ได้นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำก็ค่ะ ถ้าสูบขึ้นมาก็จะได้เยอะนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ดูค่ะ ดูพี่น้องเรานะคะ ดำนา นี่แล้วเสร็จแล้วนะคะ ดำตอนเช้านะคะ ตอนนี้ดำตอนเช้านะคะ ย่าหนิงก็ดีใจแล้วนะคะ ได้เยอะขนาดนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ค่ะ ก็มีลำห้วยนะคะ มีลำห้วยนะคะ ที่ได้สูบน้ำขึ้นมาทำนานะคะ ตอนนี้ค่ะ เราก็ดำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ แม่ถิ่นก็จะไป ต้นกล้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ดำนะคะ วันนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ